วันนี้นะครับการที่นายกเนี่ย จะมาอวดอ้างว่าตัวเองทำงานเต็มที่มันไม่ใช่ คุณลองดูบริษัทใหญ่ๆนะครับ ที่เขาจ้างผู้บริหารเนี่ย ถ้าทำบริษัทเจ๊งเนี่ย คุณจะอ้างได้ไหมว่าผมทำเต็มที่เนี่ย เขาไม่สนหรอกเขาไล่ออก ใช่ป่ะ มึงจะบอกโอ้ผมทำเต็มที่เนี่ยไม่เคยหยุดเลยนะ สุดฝีมือแล้วนะเนี่ยนะเขาจะฟังไหม ก็เหมือนกันละท่านนายกนะ วันนี้เหมือนกันการบริหารประเทศเนี่ย มันอาจจะต่างจากบริหารบริษัทตรงที่ว่าก็ต้องใช้สภา นะเป็นตัวที่คอยซักฟอก แต่วันนี้ประชาชนเขาไม่เอาแล้วอะ ในเมื่อการปกครองประเทศนี้เป็นระบอบประชาธิปไตย ใช่ไหมครับเมื่อมีคนมาไล่ ก็ต้องไป ถ้ายังไม่มั่นใจก็ลงสมัครใหม่ ถ้าได้ ก็ได้สิทธิ์ในการบริหารใหม่ แต่การเลือกตั้งต้องบริสุทธิ์ยุติธรรมนะ ถ้ามาแล้วมีประชาชนมาเลือกเนี่ย แล้วกลับมาใหม่ก็ไม่ว่ากัน แต่ต้องมาอย่างถูกกติกา ใช่ไหม แต่ว่านี่คนออกมาไล่ขนาดนี้ยังหน้าด้านเนี่ย ยังบอกกูเก่ง มันไม่ใช่นะครับท่านนายก แล้วในกติกาคือถ้าเป็นบริษัทเนี่ย ถ้าผู้บริหารไม่เก่ง บริหารบริษัท ไม่ดีเนี่ยคณะกรรมการบริษัทเขาก็ไล่ออก ใช่ไหมครับ วันนี้เหมือนกันรัฐบาลถ้าไม่เก่งประชาชนเขาก็ต้องใช้สภา แต่สภามันไล่ไม่ได้เพราะอะไรก็รู้อยู่ว่า ขนาดตอบคำถามไม่ได้มึงยังยกมือให้กันเนี่ย มันก็เป็นหน้าที่ที่ประชาชนต้องออกมาไล่ เมื่อมีประชาชนมาไล่แล้วเนี่ยนะครับ มันก็ควรจะต้องยอมรับกติกา ยุบสภาหรือลาออกแล้วก็เลือกตั้งกันใหม่ ถ้าเลือกตั้งยังได้กลับมาก็เริ่มต้นบริหารประเทศใหม่ ใช่ไหมครับ ก็แสดงว่า คุณยังได้รับความนิยมจากประชาชนฉะนั้นวันนี้มันต้องพิสูจน์ได้แล้วว่าเฮ้ยวันนี้ ถ้าคุณมั่นใจอ่ะ ว่าคุณยังได้รับความนิยมก็เลือกตั้งใหม่สิ ก็ทำให้ไอ้พวกที่มันออกมาประท้วงอ่ะมันจะได้ยอมรับไง เฮ้ยมันมีคนออกมาประท้วงนะ ดังนั้นก็ต้องยุบสภาเลือกตั้งใหม่ถ้าเกิด ยังได้รับเลือกตั้งมาใหม่ไอ้พวกประท้วงมันก็หมดสิทธิประท้วงแล้วใช่ไหม มันก็จบแล้วใช่ไหม เนี่ยก็ประชาชนเลือกกูมาอีกรอบนึงแล้วการเลือกตั้งก็บริสุทธิ์ยุติธรรมก็แค่นั้นเอง แต่นี่ไม่ใช่มาบอกกูดีกูเก่ง กูไม่มีทางจะไปไหน กูจะไม่ยอมแพ้กูจะเอาชนะ นั่นมันเป็นเรื่องของส่วนตัวของนายกนะครับ แต่จะเอา อนาคตประเทศชาติมาเดิมพันไม่ได้ เพราะว่าการที่นายกบอกจะสู้ต่อเนี่ย มันทำให้ประเทศเสียหาย เราหมดเงินงบประมาณไปมหาศาลการบริหารงานก็ผิดพลาด ไม่มีอะไรเลยนะที่ไม่ได้รับการพัฒนานายกก็บอกแต่ว่าทำงานเต็มที่แล้ว มีข้อแก้ตัวสารพัด แต่ว่ามันไม่ได้มีอะไรดีขึ้นนะ สิ่งที่รับปากประชาชนไว้ทำไม่ได้สักเรื่องอะ นายกต้องยอมรับต้องมีความเป็นลูกผู้ชายนะ จะมาใช้วิธีการดันทุรังแบบนี้ไม่ได้ครับ ผมเลยงงมากเลยผมเห็นนายกขึ้นลุกขึ้นยืนพูดเนี่ยกล้ายืนพูดได้ยังไงเนี่ย ตอบคำถามก็ไม่ตรงคำถาม ไอ้เรื่องที่เขาถามก็ไม่ตอบไปตอบไอ้เรื่องที่เขาไม่ถาม มันจะไหวได้ไงนายก พอเถอะเนาะ วันนี้ก็ฝากไปยังสสด้วยนะว่านี่คุณมีหน้าที่นะ เป็นตัวแทนประชาชนนะคุณเอาเสียงประชาชนไปแล้วคุณทำหน้าที่กันหน่อย นายกคนนี้นะอย่าลืมนะเขามาจากการยึดอำนาจ แล้วเขาก็เขียนกติกาเอื้อให้เขาในการสืบทอดอำนาจ พวกคุณยังจะยอม ยกมือให้เขาอีกเหรอครับ ฝากไปถึงบรรดาสสนะครับ ทุกท่านเลยนะครับ ถ้ายังมีความเป็นคนอยู่นะ คุณจะเอาอนาคต ของประเทศชาติมาล้อเล่นไม่ได้นะ คุณจะปกป้องคนคนเดียวโดยเอาชีวิตประชาชนมากมาย มาเป็นเรื่องต่อรองไม่ได้ โควิดมันเพิ่งมาจะมาระบาดเมื่อ2 ปี นะไอ้ส้นตีน แต่นายกบริหารมาแล้ว7 ปี ช่วง5 ปีแรกเนี่ยนายกมีอำนาจเต็มมือนะ ไม่มีฝ่ายค้าน แล้วครม.ก็เลือกตั้งเองด้วย ตั้งเองกับตีนไม่ได้ละตั้งกับมือใช้ตีนตั้งเลยด้วย นะ ไม่มีฝ่ายค้านและยังมีม.44 ด้วย นะเศรษฐกิจมันดีไหม มันแก้ปัญหาเหี้ยอะไรได้บ้าง มึงไม่ต้องมาพูดว่ามันมีโควิดหรอกไอสัตว์ก่อนโควิดจะมาเนี่ยประเทศก็ชิบหายไปหลายรอบแล้ว แก้ปัญหาส้นตีนเลยได้บ้างนายกคนนี้ มึงจะบอกว่านายกคนนี้ดีได้ไงแต่มึงพูดดิตั้งแต่ยึดอำนาจมาเนี่ย เคยทำอะไรสำเร็จสักเรื่องไหม เนี่ยไอ้พวก I.O. เข้ามาแล้วเห็นไหมผมบอกแล้วว่า I.O. มีของจริงไง คือพวกแม่งไม่ฟังเหตุผลแล้วมันเข้ามาเพื่อจะโจมตีเห็นไหม นายกคนนี้บริหารแล้ว7 ปี 5 ปีแรกนี่แม่งไม่มีใครขัดขวางได้เลยนะ เพราะไม่มีฝ่ายค้าน มีคสช.ค้ำยัน มีม.44 เป็นกฎหมายสูงสุดโดยไม่ต้องประกาศในพระราชกิจจานุเบกษาด้วยนะ สามารถสั่งออกคำสั่งได้เลยนะ จะบุกบ้านใครนี่ใช้ม.44 ได้เลยนะ จะตั้งใครจะปลดใครทำได้เลยนะม.44 สั่งปิดเหมืองทองทำได้เลยเห็นไหม แต่ทำเหี้ยอะไรไม่ได้เลย ใช่ไหม แล้วมึงจะมาบอกว่านายกคนนี้ บริหารประเทศไม่ได้เพราะมีโควิดพ่อมึงไง ก่อนหน้านี้5 ปีมันมีไหมล่ะโควิดไอชิบหาย มันไม่มีโควิดไอสัตว์มันมีแต่โคด้วย พวกมึงจะกวนตีนกวนตีนไม่เป็นไรหรอกวันนี้กูอารมณ์ดี วันนี้กูป่วยไม่มีแรงเถียงกับมึงหรอก นะ แล้วกูก็ไม่โมโหด้วยนะ โอเคกูได้ด่าพ่อมึงกูก็ดีใจแล้วไอ้เหี้ยนะ แล้วมึงไปดูแหกตาดูด้วยว่า นายกแม่งตอบคำถามไม่ได้ แล้วยังเสียมารยาทเลยนะเมื่อวานกลับบ้านก่อนเลยนะเขายังอภิปรายไม่จบเลยเหี้ย เขาอภิปรายตัวเองนะแต่ตัวเองไม่อยู่ฟังอ่ะ